ไขความลับพลังจิต เปลี่ยนสมาธิให้เป็นปัญญา ตามรอยพระพุทธองค์ สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน เคยสงสัยไหมครับว่า เมื่อเรานั่งสมาธิไปจนจิตสงบแล้ว เราต้องทำอะไรต่อ หรือทำอย่างไรให้ความสงบนั้น กลายเป็นพลังจิตที่นำไปสู่หนทางแห่งการหลุดพ้นได้อย่างแท้จริง วันนี้ผมคัดสรรพุทธพจน์ หรือคำสอนจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า เพื่อมาไขความลับนี้ครับ เราจะมาดูขั้นตอนการสะสมพลังจิต และวิธีนำจิตนั้นไปเดินปัญญา เพื่อมุ่งสู่ความพ้นทุกข์ แม้เนื้อหาอาจจะดูเข้มข้น แต่พยายามให้ทุกท่านได้เข้าใจง่าย ไปติดตามกันเลยครับ 1. สร้างฐานพลังจิต ขั้นตอนสมถะ เริ่มต้นเมื่อท่านบริกรรมพุทโธ จนจิตเริ่มสงบ หลายท่านจะรู้สึกว่าร่างกายเบาหวิวเหมือนตัวเราหายไป จังหวะนี้ล่ะครับ ให้ท่านทิ้งคำบริกรรม แล้วส่งจิตมารู้ที่ลมหายใจเพียงอย่างเดียว เพราะพระพุทธองค์ทรงยืนยันไว้ในอานาปานสติสูตรว่า ลมหายใจเข้าและออกนี้คือกายอย่างหนึ่งในกายทั้งหลาย การดูลมจึงเท่ากับเรายังเกาะอยู่กับฐานกายนั่นเองครับ แต่จุดนี้ต้องระวังนะครับ ช่วงรอยต่อที่ทิ้งคำบริกรรม ถ้าสติไม่เข้มแข็งพอ ท่านอาจจะเผลอหลับหรือใจลอยได้ง่าย ๆ ท่านจำเป็นต้องใช้สติประคองไว้ให้ตื่นตัวอยู่เสมอ ดังพุทธพจน์ที่ว่า สติโลกสมิชาโค สติเป็นเครื่องตื่นในโลก และความไม่ประมาทนี้เองคือทางสู่ความอมตะครับ เมื่อจิตเกาะลมหายใจจนละเอียด จิตจะรวมลงเป็นหนึ่ง ตั้งมั่นและทรงพลัง นี่คือช่วงเวลาที่ความสุขที่แท้จริงบังเกิดขึ้น ดังคำที่ว่า นัตถิสันติปรัมสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี 2. ถอยจิตมาเดินปัญญา ขั้นตอนวิปัสสนา มาถึงหัวใจสำคัญครับ ความสงบเพียงอย่างเดียว แม้จะสุขมาก แต่ยังตัดกิเลสไม่ได้ เราต้องนำจิตที่มีพลังนี้มาเจริญปัญญา วิธีการคือ อย่าติดสุขอยู่ในสมาธิจนเพลิน ให้ถอยจิตออกมาเล็กน้อย ให้อยู่ในสภาวะที่จิตรู้ตัวทั่วพร้อม สัมผัสรับรู้ภายนอกได้ แต่ใจอย่างตั้งมั่นไม่หวั่นไหว แล้วน้อมจิตไปพิจารณาความจริง อนิจจัง อนัตตา อสุภะ 1. พิจารณาความไม่เที่ยง อนิจจัง เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นให้ดูการเกิดดับครับ เช่น ลมหายใจเข้าแล้วก็หายไป ความปวดเมื่อยเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ย้ายที่ ให้จิตมันเห็นความจริงว่าไม่มีอะไรคงที่เลย ทุกอย่างมาแล้วก็ไป 2. พิจารณาแยกธาตุอนัตตา ขั้นนี้สูงขึ้น ให้มองว่าร่างกายนี้เหมือนหุ่นยนต์หรือก้อนธาตุ ดิน น้ำ ลม ไฟ ความเจ็บปวดเป็นแค่คลื่นพลังงาน จิตเป็นแค่ผู้รู้ แยกให้ออกว่ากายนี้ไม่ใช่ตัวเรา 3. พิจารณาความไม่งาม อสุภะ เพื่อแก้ความหลงในรูป ลองใช้นิมิต ลอกหนังออก ดูเนื้อ ดูโครงกระดูก ให้เห็นความจริงว่ากายนี้เต็มไปด้วยของไม่งาม เพื่อคลายความยึดติด 3. กับดักที่ต้องระวังและเคล็ดลับสู่ความสำเร็จ สิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือความแตกต่างระหว่างคิดกับเห็นครับ ถ้าแค่นั่งนึกเอาว่า เดี๋ยวเราก็ตาย อันนี้เป็นแค่ความจำ กิเลสไม่ตายครับ แต่ถ้าจิตตั้งมั่น แล้วเห็นสภาวะความโกรธผุดขึ้นมา แล้วดับวูบไปต่อหน้าต่อตา แบบนี้ล่ะครับ เรียกว่าเกิดญาณ จิตจะเกิดความเบื่อหน่ายและปล่อยวางจริงๆ เคล็ดลับสุดท้ายคือการทำเป็นวงรอบครับ เมื่อพิจารณาไปสักพัก ถ้าจิตเริ่มเหนื่อยหรือฟุ้งซ่าน ให้หยุดคิด แล้วกลับมาทำความสงบ ดูลมหายใจใหม่ เปรียบเหมือนการลับมีดคือทำสมาธิ แล้วไปตัดไม้คือการเดินปัญญา ทำสลับกันไปแบบนี้ครับ บทสรุปและสิ่งที่ทำได้เลย ทำจิตให้เป็นผู้ดู แล้วดูสิ่งที่ถูกดู คือกายและใจนั่นเอง ในการนั่งสมาธิครั้งต่อไป ลองสังเกตดูนะครับ แม้แต่ความสงบที่เกิดขึ้น เดี๋ยวก็สงบมาก เดี๋ยวก็สงบน้อย นั่นแหละครับ คือไตรลักษณ์ที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม มีดวงตาเห็นธรรม เด่นชัดยิ่งยิ่งขึ้นไป หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นธรรมทานด้วยนะครับ สวัสดีครับ กราบอนุโมทนาสาธุ